อัปเดตล่าสุดจาก EV Club Thailand Group มีภาพแอบถ่ายรถปริศนาระหว่างขนส่งจากรถเทรลเลอร์ ก็คือ BYD SEAGULL ที่เป็นรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดเล็กสุดรองจาก BYD Dolphin จากภาพหลุดที่เห็นจะยังเป็นรุ่นก่อนปรับโฉมที่ตลาดจีนเปิดตัวโฉมใหม่ไปเรียบร้อย ส่วนภาพด้านในยังไม่สามารถเห็นได้ชัดเจนว่าจะเป็นพวงมาลัยซ้ายหรือพวงมาลัยขวาที่จะได้ใช้สำหรับตลาดบ้านเราโดยสำหรับ Seagull ที่ปกติแล้วจะผลิตเฉพาะพวงมาลัยซ้ายเท่านั้น ไม่แน่ใจว่าภาพหลุดดังกล่าวจะเป็นพวงมาลัยขวาหรือไม่ หรือเป็นแค่ภาพสำหรับตัวส่งออกเท่านั้นค่ะ สเปคเบื้องต้นจะเป็นฮัตช์แบ็ก ห้า ประตู สี่ ที่นั่งสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม e-Platform สามจุดศูนย์ พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด ห้าสิบห้า กิโลวัตต์ แบตเตอรี่โซเดียมไอออนมีให้เลือก สอง ขนาดทั้งแบบ แอล เอฟ พี ขนาด สามสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง และ แอล พี เอฟ ขนาด สามสิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะขายไทยหรือไม่หากมีข้อมูลเพิ่มเติม จะสรุปในภายหลัง